สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พามาที่อู่ธนาสินบ้านโป่งครับ พามาดูรถสวยๆกันวันนี้เรามีสวยๆของสวยๆให้ชมฮะ นี่ก่อนจะพาไปดูรถ คันสวยๆที่เราจะพามาดูวันนี้นะฮะก็ดู บรรยากาศคร่าวๆในอู่ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆ อันนี้เขามีตู้ด้วย มายังวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงมาแล้วครับ มา โชคศรีบุญเรือง ต้องถอยเข้าบ่าลูกพี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ โอ้โหกระบะพี่แกเนี่ยโอ้โหใหญ่สะใจจริงๆดูทรงก็นี่เหมือนกระบะ ข้อเกษตรเลยนะ ธนาสินบ้านโป่ง นี่คือครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับที่เข้ามาถ่ายเนาะ สวยนะสวยนะคันนี้ สวยอยู่นะ โอ้ย ชุดแต่งเต็มยศเลยครับ แต่งเต็มเต็มเลยคันนี้ โอ้ขาดบางฝุ่นอย่างเดียว แต่ว่านี่ก็เต็มแล้วครับนี่พอดีแล้วนะ ทรงเซิงผมว่าก็โอเคนะ วิกเตอร์ โชคศรีบุญเรือง เฮ้ยก็สวยจริงนะ ต้องดับเครื่องนะครับเดี๋ยวบอกเขาก่อน พี่
ตัวลูกตัวลูกกำลังมาพี่
ตัวลูกมาด้วยเหรอ
ฮะ
อ๋อลูกมาด้วย
ก็กำลังเอาลูกมา
อ๋อ
มันมันมันแยกกันอยู่ไง
อ๋ออ๋อแม่ลูกเลย
แม่ลูกแม่ลูก
สเปคกระบะตัวแม่นะพี่กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
อ่าตัวแม่นี่ ยาวหกเมตรยี่ครับ
หกเมตรยี่ครับ
กว้างเนี่ยสองเมตรห้าสิบ
กว้างสองเมตรห้าวัดนอกวัดไหนครับ
อ่า อ่าวันนอกวันนอกวันนอกแล้วก็ความสูงเนี่ยอันนี้นะสองเมตรยี่
วัดนอกอ๋อ สูง สองเมตรยี่
สองเมตรยี่ครับ
วิ่งอะไรครับ
อะไรนะ
วิ่งอะไรครับ
อ่าวิ่งดินทรายครับวิ่งดินทรายดินทราย
ดีไซน์ โอ้สวยมากเลย ก็ตัวลูกนะครับสเปคกระบะยังไงครับ
ตัวลูกอ่ายาวหกเมตรแปดสิบครับ
หกเมตรแปด
หกเมตรแปดแล้วก็กว้างยาวไอ้กว้างสูงเท่ากัน
อ๋อประมาณ
เดี๋ยวเราตัวลูกแป๊บนึงตัวลูกกำลังมา
ได้ครับผม โอเคครับหลังจากที่เสียเขาขยับทั้งแม่และลูก มาต่อกันเรียบร้อยนะครับเราก็จะ พามาดูกันรอบๆคันเลยนะครับว่า เขาตกแต่งอะไรยังไงไปบ้างนะครับต้องบอกว่า พวกนี้เนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆครับผมนี่กับ Hino Victor เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับผม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี สามร้อยสิบสี่แรงม้านะครับ อ่ะอย่างที่บอกไว้ว่า เขาเอาไปวิ่งทรายเนาะไปวิ่งพวกทรายพวกอะไรประมาณเนี้ยครับ ดูเฟืองท้ายหน่อยเท่าไหร่อันนี้อัตราทด ห้าจุดแปดห้าเจ็ด นี่ครับเฟืองท้าย อัตราทด ตรงประตู ครอบแคปครับครอบแคปโครเมียมนะ อันนี้ก็ตัวครอบกรองอากาศเป็นงานเลสเนาะสแตนเลส นี่ครับ กับเอ่อชายซุ้มล้อฮะ เงาเงาเลย เนี่ยเบ้าบันไดครับผม บันไดสองขั้นเนาะอันนี้ อ่า บันไดสองขั้นครับกันชนโครเมียมครับกันชนชุบโครเมียมเงาเงาเลยสี่ครีบนี่ก็จะเป็นเอ่อในรุ่นของสามสี่สี่กับสามแปดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อสามครีบนะครับตรงกันชนเนี่ยมันจะมีแค่ครีบเดียวเนาะก็อยู่ในรุ่น แปด เจ ครับตระกูล แปด เจ เออก็คือเครื่องสองสี่กับสองหกประมาณเนี้ยครับ พื้นหลังโลโก้สีน้ำเงิน แปลกตาดีเหมือนกันครับปกติจะแบบเจอสีแดงบ่อยเนาะ นี่แก้มเกิมนะแก้มโครเมียมซี่หน้าโครเมียมครับ ตัวกระจกครับผมขากระจกเลสแล้วก็กระจกหลังเต่าเรียงแน่นๆเลยนะ เรียงแน่นตับเลยครับแล้วก็จะมีคาหน้าผากสปอตไลท์อีกสองชั้น แล้วก็ไฟหลังคานะฮะซึ่งจะมีปาราเน่ชั้นหนึ่งแล้วก็สปอตไลท์หนึ่งชั้นนะครับตุ๊กตามิชลินอีกหกตัว แล้วก็ป้ายป้ายเขียนนะฮะเป็นเป็นงานวาดโชคศรีบุญเรือง ตรง บนหลังคานะฮะแล้วก็ตรงแก๊ปหน้ากระบะนู่น ซึ่งแก๊ปหน้ากระบะก็จะเป็นสแตนเลสเนาะนี่เลย สไตล์แบบยุคก่อนๆเลยครับตรงแบบยุคเก่าเนาะ เออมันก็ดูแบบสวยงามขลังๆเลยครับผมเป็นสแตนเลส นี่ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็จะประมาณเนี้ยครับ เพลทปิดโชว์น่องอันนี้ เดี๋ยว นี่ครับเงาเงาเลยนะ เบ้ามือจับประตูบังตอครับบังตอโครเมียมนะนี่เบ้าบันไดเลด นี่ เงาปิ๊งเลย นี่ครับเครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี สาม สี่ สี่ มากับเกียร์ Hino เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า คันนี้ ขอเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ดัมสิบห้าตันสำหรับคันนี้ แต่งเต็มยศ เต็มองค์เลยฮะ นี่หลังคาก็จะมีแกด่วนนะเป็นแกด่วนเซยน้อยครับผมหนึ่งหนึ่งคู่ ตัวท่อเสียครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวเจ็ดใบนะฮะซึ่งอันนี้ เจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่ชอบดังนะฮะทางอู่ก็เลยแบบ กั้นลิ้นให้ครับ ซึ่งนี่ครับมันจะเป็นลิ้นเล็กนะ เนี่ยคืออากาศมันจะผ่านได้น้อยเนาะทำให้เสียงมันจะแบบไม่ลั่นมากถ้าเกิดว่า ยังไงคือมันสามารถกำหนดเสียงได้นะครับว่าเอาดังหรือไม่ดังสสามารถกำหนดสเปคการทำท่อได้นะฮะโดยการตีลิ้นกั้นลิ้นตรงเนี้ยครับเห็นไหม ถ้าเปิดมากมันจะดังมากถ้าเปิดน้อยมันดังน้อย อันนี้เต็ม อันนี้จะดังแจ่มกับเพื่อนเลยครับอันนี้จะดังแบบบางๆกว่าอันนี้แต่ว่าอันนี้เสียงมันหนักกว่าเสียงมันหนากว่า กระบะกระบะก็จะเป็นแผงข้างมีเนียมเต็มใบเลยนะครับ แผงข้างมีเนียม ด้านข้างก็จะเพ้นเป็นตัวข้อความนะฮะโชคสี่บุญเรืองเสาหน้าเสาหลังก็จะเลี่ยมเลดนะครับทั้งตัวแม่และลูกเลยนี่คือตัวแม่นุ่นลูกครับผมลูกเดี๋ยวค่อยไปดูดูแม่ก่อนแล้วก็ดูล้อตัวแม่กันอ่านี่ จะเป็นยางเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ บิโตนอีโคเปียนะครับ กระทะล้อชุบโครเมียมแล้วก็แหวนครอบน็อตเลดนะครับ จะเป็นตัวครอบน็อตเนี่ย โครเมียมเงาๆเลย แล้วก็ตัวดุมก็จะทำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับซึ่งเป็นสีเขียว หลังเครื่องมือเลดหนึ่งใบ นี่ยางหลังครับผมจะเป็นยางไซส์ สิบเอ็ด อาร์ เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นยางบิดโตนมาเลยครับ บิดโตน ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ ก็จะเป็นยางคล้ายๆ ลายสร้อยเนาะ เป็นยางลายตะกุยเลยครับ ช่วงล่างแหนบสองเพลาตระกูล เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม จะเป็นการขับเคลื่อนแบบสองเพลา นี่ภายในกระบะนะฮะ มีโซ่ดึง เอ่อกระบะด้วยครับผมโซ่กลางสองเส้น ไฟท้ายกรอบเลด นี่สามเหลี่ยม เออลืมพาดูงานเพ้นลายตัวแม่ทุกคนนี่ งานเพ้นลายตรงฝาหน้ากระบะนะครับ โอ้สวยเว้ย สวยๆเลยนะ สวยงามมากครับผม แล้วก็ตัวลูกครับสำเภาทองที่แท้ทรูโอ้โห สวยนะทุกคนดูดิ เออ detail เขาแน่นดี detail detail แน่นดีมากเลย นี่เลยครับ โอ้โห สวยๆนี่มีถังลมใบหนึ่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อ๋อใช้ลมยิงใช่ไหมเนี่ยตัวล็อกลูกเนี่ย เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะใช้ลมยิงนะฮะเนี่ยมี solenoid สั่งอยู่ เผื่อคนยังไม่รู้นะครับผม ว่ามันใช้อะไรสั่ง ในการอ่าล็อก ล็อกลูกนะครับ ตัวลูกก็ประมาณเนี้ยครับ เสาหน้าเสาหลังก็เลี่ยมเลดเหมือนกันนะครับเลี่ยมเลด สวยๆเลย ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายมีเนียมครับผม นี่บันท้ายก็บังฝุ่นเต็มสไตล์อูครับธนาสินบ้านโป่ง ที ซี พี บางคนซุ้มล้อเลดครับ พร้อมกับยิงหมุดด้านข้าง เนี่ย ซีกซ้ายครับ ซีกซ้ายครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่คือสวยงามจริงๆนะ สวยจริงๆครับสวยมากเลย ถ้าใครชอบสีเขียวต้องบอกว่า น่าจะถูกใจเอาเรื่องเลยครับสำหรับคันนี้สีเขียวตองอ่อนนะ เขียวตองอ่อน เขียวใบตอง สดใสดีครับสีนี้นะ โอเคก็ผมประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจก็ ติดต่อได้ที่อู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สี่ หก สอง เจ็ด หนึ่งนะฮะรถบรรทุกพ่วงเนาะ รถบรรทุกพ่วงแม่ลูก รถคงรถคอกรถดงรถดินนะฮะ สำหรับภาษาเพจก็ติดตามผลงานได้ที่หน้าเพจ อู่ธนาสินบ้านโป่งเลยนะครับตามนี้เลยเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ